มออามา มหา
ถูกต้อง เก่งจังเลย
โชคดีทีวีมหาสนุก
ก่อนนอนคืนนี้ฝึกน้องโชคดีให้ผสมพยัญชนะกับสระอาค่ะ ไปดูกันเลย
ดออาดาปออาปา
ชี้เลยลูก
ปออาปา
จ้ะ
ออาอา คอ คออาคา ทออาทา พอ พออาพาฟออาฟา มออามา ลออาลา วออาวาฮออาหาฮออาหา
ทอถุงค่ะ
ทอ ถอ อาถา ผอ ผออาผา
ตัวอะไรคะ
ผอพึ่ง
ถูก
สอ อาสา
ค่ะ
หออาหา
ถูกต้อง
สาลา ทายา ลาคา
เก่งจัง
จำได้กันที่แม่บอก
หนูอ่านด้วยนะ อย่าจำอย่างเดียว
อือหือ
อ่ะ ต่อไปไม่มีลูก อ่านได้ไหมคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้
มออามา มหา
ถูกต้อง เก่งจังเลย <laughs> เอาอ่านต่อเลย
พออาพา สอ สอ สออาสา
อ่านรวมกันดูสิคะ
สา
ตัวนี้อะไรคะ ตัวแรก
พอ สมพาง
อ่านใหม่
พออาพา แล้วก็ สออสา
อ่านรวมกัน อ่านติดกัน
คิดไม่ออกคิดก่อน
เมื่อกี้มาหา ตัวนี้ก็คือ
ไปหา
ภาษา <laughs> เอาใหม่ต่อไปต่อไป ไป
อะไร
เนี่ยคำนี้
อ๋อฟออาฟอา
ดูดีๆ
หีพออาพา
โอเค
มออามา
อ่านแค่คำสุดท้ายของมัน
มา
ตัวนี้ก่อน
อะไรนะฟอเอ้ยพออาพาเหรอ
อือฮึ
กับมออามา
อืม
พามา
ถูกต้อง พามา <laughs> น่ะไหนล่ะ
คล้ายกับอันนี้
ใช่ มันก็คล้ายกันทุกอัน
แต่ว่า อันนี้แบบว่าปา พามา
ใช่
แต่อันนี้คล้ายๆกัน แต่ว่าความหมายมันคนละความหมาย
ใช่ โอเค อือฮึ ต่อไป <laughs>
อันนี้เหรอ
อืม
หอ อาหา หออะไร
นี่ไง
อ๋อฟอฝาฟออาฟา
ไม่ใช่
ก็นี่
ฝอ ฝอ
ฟออาฝา
จ้ะ อะไรทีนี้อ่านสองคำ
เดี๋ยวคิดก่อนนะ หอ อาหาจะไม่ใช่หา
อืม
หาหาหา แล้วก็ บออาวาจะไม่ใช่ว่า
นี่คำนี้คำนี้
อ๋อ <laughs> ลืม
อืม
วา บอ อาวา
ตัวนี้หอหีบลูก อย่าสับสน
อ๋อ หอ อาหา แล้วก็
ฝอฝา
ฝออาฝา อันฝออา จะไม่ใช่ฝา แล้วก็ หอ อาหาจะไม่ใช่หากับฝา หาฝามาผสมกัน
อืม
ได้เป็น
ถูกแล้วเมื่อกี้
ฝาหา
หอหอก่อนหาก่อนค่อยฝา
หาฝา
ถูกต้อง <laughs> อ่าต่อไป ต่อไปต่อไป
เหลืออีกสามตัวสุดท้ายเหรอ
ใช่ใช่
โอเคก็ได
อ่า
้
แรกๆมันก็ยากอย่างนี้แหละลูก
เอาตัวนี้ก่อนได้ไหม
ตอนนี้อ่ะได้ได้
เอาตัวนี้ก่อนดีกว่าง่ายๆมาอามา
อืม
ยออายา จะไม่แค่มากับยา ยามา
ตัวนี้ก่อนค่ะ
โอ้ย มายา
very good
<laughs>
อ่าต่อไปอ่ะคำนี้สิ
ถ้าตัวนี้มันอยู่ก่อนไปว่า ยามากับมายา
ถูก ถูก อ่าใช่
เอิ่ม สอเสือสอ อาสา สลา
อืม
ก็ ขออาขา
อืม
ไม่ใช่สากับขา
อืม
สาขา
very good เก่งที่สุด <laughs> เออ คำสุดท้ายคำสุดท้ายอ่ะ ง่าย
ลออาลา จำไว้แค่ลา
ๆอือหือ
ก็วออาวาจำไว้แค่วา
อืม
ลาวา
สุดยอดจบแล้ว
เอาอีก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 
เอาทบทวนก่อนตอนนี้มันคนละสระ ทีนี้หนูลองพูดเลยอ่านเลยทีนี้
มาหา
ถูกต้อง
คิดกันนะ
อืม
คิดกันนะแม่
จ้ะ
จะนอนกินคิด
เอามาดูมันจะได้จำได้ ดูไปคิดไปมันจะได้รู้
อะไร
สะกดสิถ้าจำไม่ได้ก็สะกดใหม่
พออาพาซออาซา
สอสอสารา
อ๋อ พออาพาจะไว้แค่พา
อืม
ซอ
สอ
สออาสาทำไว้แค่สา อันนี้อะไรนะผมบอกหน่อยเนาะ
พอพำเพาพอสำเภา
พออาพาพา พาพาพาจำไว้ให้ดี แล้วก็ สออาสาจำไว้ให้ดีสากับพา ภาษา
ถูกต้อง เนี่ยภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษาฝรั่งเศสภาษาจีนเนี่ยเขาใช้คำนี้
ไอ้ว่าหนูพูดภาษาจีนกับภาษาฝรั่งเศสไม่เป็น
ต่อไปต่อไป อ่านเลย
เรียนภาษาลาวไทยอยู่
อ่านเลย
สอเอ้ย อืม อ้าว อืมดอ อาดาลออาลาดออาดา ดาลา
ค่ะ
อาดาพูดถึงดาราก็ฝันอยากเป็นดารา
เอา ต่อไป
อยากไม่ใช่ดารานักร้อง
โอเคถ้าอ่านออกเขียนได้ก็ได้เป็น ดาราเขาต้องท่องบทละครนะ
บทละครคืออะไร
เวลาเขาแสดงละครไงอย่างแบบการะเกด คุณพี่คะคุณพี่ นี่เขาก็จะมีบทละครให้นักแสดงเนี่ย อ่านจะได้ไปแสดงละคร ถ้าอ่านหนังสือไม่ออกก็ไม่ได้เป็นดารานะจ๊ะ
เขาก็จะเอาออกใช่ไหม จะเอาออกไว้ข้างนอก ไว้ให้ดูแทนใช่ไหม
ต่อไป
อันนี้เหรอ
อือ
หอหีบ
ไหนหอหีบ
หอหีบแล้วก็
ไหนหอหีบไม่ใช่
หนูพูดก่อนหนูจะก่อน หอหีบแล้วก็ กอไก่หอไข่ ก็จะออาออาอา
ใช่ อือฮึ
แล้วก็ สอ อาสา จะไว้แค่ออาอากับสา สา อสา
อา
อ๋ออ อาสา
อาสา
อาสาว่าออาสา
อาสาเฉย
อาสาอาสาอาสา
ๆอืม
อันนี้ก่อนนะ
ไม่เอาทีละคำไปเลย
มาทำไมตอนนี้ไม่มีห้องแบบนี้ได้ดิ
ถ้าเป็นโรงเรียนครูไม่ให้ท่องแบบนี้นะคุณครูไม่ให้ท่องรัดหน้ารัดหลังนะ
ไหน ฮัลโหลจ้า ตื่นเต้นแฮะ วออาวา ว่าเฉยๆว่าจำคำท้ายไว้ว่า แล้วก็ จออาจาจำไว้แค่จากับว่า ว่าจา
ถูกต้อง
ข้ามันนี่ไปเลยพ่อต้องไปแล้ว
อ่านว่าอะไรนะ
พระราชา
มีพระมีแต่ราชาเฉยๆราชา
ทำไมหมอเรียกว่าพระราชา
พระราชามันก็เป็นคำที่เอามารวมกันแต่ว่าคำนี้มาอ่านว่าราชาเฉยๆ
โอเค